เสียงปืนยังไม่ทันจาง ควันปืนยังกรุ่น แต่ศึกที่ใหญ่กว่าในสนามรบเพิ่งจะเริ่มต้น สงครามชายแดนเมื่อกระสุนจริงปะทะสงครามข่าวสาร และเกมการเมืองที่โลกต้องจารึก ที่สมรภูมิชายแดนไทยกัมพูชานะครับ สถานการณ์ไม่ได้ร้อนระอุแค่เพียงเสียงปืนใหญ่และอาวุธหนักที่ดังสนั่นหวั่นไหว แต่ยังคงคุกรุ่นไปด้วยสงครามข้อมูลข่าวสาร คือ Information Operation หรือที่เรารู้จักกันในนาม IO นั่นแหละครับ ที่สาดใส่กันอย่างดุเดือด นี่คือการต่อสู้ในสมรภูมิมิติใหม่ ที่เดิมพันไปด้วยความชอบธรรมในสายตานานาชาติ และศรัทธาของคนในชาติ เมื่อกัมพูชาเดินเกมรุก ชิงเปิดฉากพาผู้ช่วยทูตทหารต่างชาติ และสื่อของตนเองลงพื้นที่ช่องอานม้า เพื่อหวังสร้างภาพเป็นผู้ถูกกระทำส่วนฝ่ายไทยภายใต้การนำของบิ๊กเล็กพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ ก็พร้อมที่จะสวนกลับด้วยหมัดเด็ดที่หนักแน่นและสุขุมกว่า นี่ไม่ใช่แค่การปะทะกันตามแนวชายแดนนะครับ แต่มันคือการวัดเหลี่ยมชิงเชิงยุทธศาสตร์ระหว่างความจริงกับความบิดเบือน ที่มีอธิปไตยและเกียรติภูมิของประเทศเป็นเดิมพันครับ ถอดรหัสเกมสองหน้า พิสูจน์สภาวะผู้นำในสนามรบและเวทีโลก สถานการณ์ณวันที่ 30 กรกฎาคม ปี 2568 ก็ได้เผยให้เห็นถึงภาพที่ชัดเจนของจุดยุทธศาสตร์ 2 รูปแบบที่แตกต่างกันราวฟ้ากับเหวครับ นั่นก็คือเกมรุกเร็วของกัมพูชา มันคือละครฉากใหญ่เพื่อหวังชิงพื้นที่สื่อครับ ฝ่ายกัมพูชาได้เลือกใช้กลยุทธ์ที่ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จอย่างรวดเร็ว พวกเขาได้จัดฉากพาคณะผู้ช่วยทูตทหารและสื่อมวลชน ลงพื้นที่พิพาททันทีหลังจากการปะทะ ซึ่งเป้าหมายนั้นชัดเจนครับ นั่นก็คือการชี้นำเพื่อสร้างภาพจำให้นานาชาติเห็นว่า ตนเองนั้นเป็นฝ่ายเสียหายถูกรุกราน ซึ่งเป็นการกระทำที่หวังผลทางจิตวิทยาอย่างสูง โดยไม่สนใจข้อเท็จจริงและความปลอดภัย เพราะการนำบุคคลที่ 3 เข้าไปในพื้นที่อันตรายที่ยังไม่สงบดี โดยไม่มีการประสานงานล่วงหน้า ก็ถือว่าเป็นการกระทำซึ่งไร้ความรับผิดชอบ และผิดธรรมเนียมปฏิบัติทางการทูตอย่างร้ายแรง ซึ่งเรื่องนี้นะครับเขมรก็ไม่เคยสนใจอยู่แล้วล่ะครับ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเขมรก็เดินเกมเร็วกว่าไทยอยู่ตลอดเวลา ซึ่งคิดดูแล้วมันก็น่าสงสัยไม่น้อยใช่ไหมล่ะครับ และยิ่งไปกว่านั้น การกระทำนี้มันยังได้สะท้อนถึงธรรมชาติที่ฝ่ายความมั่นคงของไทยคุ้นชินเป็นอย่างดี ซึ่งนั่นก็คือการบิดเบือนเพื่อผลประโยชน์เฉพาะหน้า และที่น่าเศร้าที่ยุทธวิธี IO ของกัมพูชาในหลายๆ ครั้งได้ประสบความสำเร็จในการสร้างความแตกแยกภายในประเทศไทยและได้เผยแพร่ไปทั่วโลก ก็ทำให้คนไทยบางส่วนเกิดความสับสน แล้วก็หันมาวิพากษ์วิจารณ์กันเองครับ ซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่ารัฐบาลไทยเชื่องช้าไปหมด ในสถานการณ์ที่คนไทยทั้งประเทศต้องการจะทราบความจริง จนถูกคนไทยเป็นจำนวนมากต่างวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆ นานาครับ โดยเฉพาะในเรื่องความล่าช้าในการอธิบาย หรือการออกมาแถลงตอบโต้ในทุกเรื่อง อย่างที่เราเห็นกันอยู่ในทุกวันนี้นั่นแหละครับ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเกมสวนกลับของไทยสุขุมหนักแน่น และรอเชือดด้วยความจริงกันแน่ ในขณะที่กัมพูชาเล่นเกมฉาบฉวย ฝ่ายไทยภายใต้การบัญชาการของพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์กลับเลือกใช้ยุทธศาสตร์ของประเทศผู้มีอารยะที่สุขุมและมองการไกลกว่าครับ ยุทธศาสตร์วิธีตอบโต้ด้วยความจริง แทนที่จะรีบร้อนลงพื้นที่ไปดูซากปรักหักพังของยุทโธปกรณ์ กองทัพบกไทยได้รับคำสั่งให้เตรียมการนำคณะผู้ช่วยทูตทหารนานาประเทศ เข้าไปดูความเสียหายของพลเรือน และความเสียหายของบ้านเรือนประชาชนที่เกิดมาจากอาวุธหนักของกัมพูชา นี่ก็คือหมัดสวนที่ทรงพลัง เพราะมันได้เปลี่ยนโฟกัสจากการปะทะกันระหว่างทหารไปสู่การละเมิดมนุษยธรรม ซึ่งมันก็เป็นประเด็นที่ประชาคมโลกให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง มันคือการแสดงให้เห็นว่าการโจมตีของกัมพูชานั้นไม่ได้มุ่งเป้าไปที่ทหาร แต่ยังเผื่อแผ่มาถึงผู้บริสุทธิ์ ซึ่งมันก็เป็นการตอกย้ำว่าใครกันแน่คือผู้รุกรานที่แท้จริงครับ การยึดมั่นในข้อตกลงของไทยจากรายงานศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 มันคือหลักฐานชั้นดีที่ชี้ชัดว่าใครคือผู้ละเมิดข้อตกลงหยุดยิง ทั้งการเสริมกำลังใน 4-5 พื้นที่ในบริเวณช่องอ่านม้า ภูมะเขือ ผามออีแดง ปราสาทตาเมือนทม และปราสาทตาควาย การใช้โดรนสอดแนม และอุกอาจที่สุดก็คือการใช้ปืนคอขนาด 100 ยิงใส่ฐานปฏิบัติการผามออีแดง แต่ฝ่ายไทยเราก็ไม่มีการตอบโต้ ซึ่งคำสั้นๆของประโยคนี้นั้น มันได้สะท้อนถึงวินัยเหล็ก และความเป็นมืออาชีพของทหารไทยที่แสดงให้โลกเห็นแล้วว่า ไทยเคารพข้อตกลง และใช้ความอดทนอดกลั้นอย่างถึงที่สุด เพื่อไม่ให้สถานการณ์บานปลายครับ และไพ่ตายในมือ หลักฐานที่รอวันเปิดเผยของไทย พลเอกณัฐพลก็ได้กล่าวอย่างชัดเจนว่า ไทยเรามีหลักฐานในการบิดเบือนของกัมพูชาทั้งหมด ทั้งภาพถ่ายทางอากาศความละเอียดสูงจากจิสด้าและเทคโนโลยีจากภาคเอกชน แต่ยังไม่เปิดเผยในตอนนี้ นี่คือสุดยอดของกลยุทธ์ มันคือการปล่อยให้ศัตรูตายใจ ปล่อยให้กัมพูชาโกหกต่อไปเรื่อยๆ สร้างเรื่องราวบิดเบือนจนถลำลึก และเมื่อถึงเวลาที่จะต้องเข้าสู่กระบวนการไต่สวน หรือเจรจาบนเวทีนานาชาติ ไทยก็จะนำหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้เหล่านี้ออกมา แล้วก็หงายไพ่เพื่อทำลายความน่าเชื่อถือของกัมพูชาให้สิ้นซากในคราวเดียว มันเป็นการเอาชนะกันอย่างเด็ดขาดทางยุทธศาสตร์ ไม่ใช่แค่การเอาชนะในหน้าสื่อรายวันครับ ซึ่งจากเรื่องนี้ก็ได้มีคนไทยเป็นจำนวนมหาศาลทั่วประเทศ ได้แสดงความไม่พอใจในความล่าช้าของรัฐบาลเช่นกัน และก็หวาดหวั่นว่ามันจะทันการหรือไม่ เพราะคำโกหกนั้นต่อให้รู้นะครับว่าโกหก แล้วไม่มีการออกมาตอบโต้อย่างทันท่วงที มันก็จะทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยได้ถูกทำลายไปแล้วไม่มากก็น้อย เพราะความอ่อนด้อยที่เชื่องช้านั่นเองล่ะครับ และจุดไคลแม็กซ์อีกจุดหนึ่งก็คือหมากเกมการเมืองที่มีเงาทะมึนของมหาอำนาจ ที่อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่น่ากังวลครับ ซึ่งท่ามกลางควันปืนที่ชายแดน มันก็ได้เกิดเหตุการณ์สำคัญอีกฟากหนึ่งของโลกครับ ที่สั่นสะเทือนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างรุนแรง มันเป็นภาพของพลโทฮุนมานิตน้องชายของฮุนมาเน็ตและบุตรชายของนายฮุนเซน ที่ไปปรากฏกายที่กองบัญชาการอินโดแปซิฟิกของสหรัฐที่ฮาวาย เพื่อเจรจาฟื้นฟูและขยายความร่วมมือทางการทหารกับสหรัฐอเมริกาครับ นี่คือการกระทำที่ไม่อาจจะมองเป็นอื่นได้ นอกจากการไม่ให้เกียรติและหักหน้าประเทศไทยอย่างรุนแรง ในขณะที่ไทยซึ่งเป็นพันธมิตรหลักนอกนาโต้ของสหรัฐ ได้กำลังเผชิญหน้ากับการรุกรานทางทหารจากกัมพูชา สหรัฐกลับเลือกที่จะปูพรมเพื่อต้อนรับนายทหารระดับสูงฝ่ายตรงข้าม เพื่อรื้อฟื้นการฝึกอังกอร์เซนติเนล และกระชับความสัมพันธ์ทางยุทธศาสตร์ครับ ซึ่งการกระทำเหล่านี้ตีความได้หลายมิติ และทุกมิติก็ล้วนน่ากังวลสำหรับไทยครับ ซึ่งข้อที่ 1 เกมคานอำนาจกับจีน สหรัฐกำลังพยายามทุกวิถีทาง เพื่อที่จะดึงกัมพูชากลับมาจากอิทธิพลของจีน ที่แผ่ขยายอย่างหนักในช่วงหลายปีที่ผ่านมาครับ ซึ่งในเกมนี้สหรัฐอาจจะมองว่าความรู้สึกของพันธมิตรเก่าแก่อย่างไทยเป็นเรื่องรองที่สามารถมองข้ามได้นั่นเอง ข้อที่ 2 ไทยถูกมองข้าม ซึ่งข้อนี้นะครับมันได้สะท้อนให้เห็นว่า สายตาของมหาอำนาจในบางครั้ง พันธมิตรที่จงรักภักดีมาอย่างยาวนาน อาจจะถูกมองว่าเป็นของตาย ในขณะที่พวกเขาหันไปให้ความสำคัญกับผู้เล่นใหม่ที่ต้องแย่งชิงมาครับ และข้อที่ 3 การส่งสัญญาณที่อันตราย ซึ่งการกระทำของสหรัฐมันเป็นการส่งสัญญาณที่ผิดพลาดไปยังกัมพูชาว่า ถึงแม้ว่าจะก่อเหตุที่รุนแรงกับประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งเป็นพันธมิตรหลักของสหรัฐ ก็จะไม่มีผลกระทบใดๆ และจะยังคงได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากมหาอำนาจ ซึ่งสิ่งนี้แหละครับ มันอาจจะทำให้กัมพูชากล้าที่จะยกระดับความก้าวร้าวในอนาคตนั่นเอง ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับ จึงเป็นบทเรียนราคาแพงที่เตือนสติประเทศไทยว่า ในเวทีการเมืองระหว่างประเทศ ไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร มีแต่เพียงผลประโยชน์ของชาติเราเท่านั้นนะครับที่เป็นนิรันดร์ ซึ่งชัยชนะที่แท้จริง คืออธิปไตยที่ยืนหยัดด้วยปัญญาและเกียรติภูมิของเราเองครับ สงครามชายแดนในครั้งนี้สอนให้เรารู้ว่า ชัยชนะไม่ได้วัดกันที่จำนวนกระสุนที่ยิงออกไป หรือเสียงที่ดังกว่าในหน้าสื่อ แต่ชัยชนะที่แท้จริงและยั่งยืนนั้น มันวัดกันที่ความชอบธรรมที่ตั้งอยู่บนความจริงครับ กัมพูชาอาจจะชนะในเกม IO ระยะสั้นเพื่อสร้างความสับสนได้เพียงชั่วครู่ แต่ยุทธศาสตร์ของไทยที่ยืนหยัดบนความอดทนอดกลั้น การรวบรวมหลักฐานอย่างเป็นระบบ และการรักษาความเป็นอารยะ คือการเดินหมากเพื่อชัยชนะในระยะยาว มันเป็นการรักษาเกียรติภูมิของชาติในเวทีโลก ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เงินหรือโฆษณาชวนเชื่อใดๆซื้อไม่ได้ครับ ส่วนบทเรียนจากท่าทีของสหรัฐนั้น มันก็คือเครื่องเตือนใจที่ทำให้เรากลับมาทบทวนและสร้างความเข้มแข็งจากภายใน การจัดหายุทโธปกรณ์เพื่อป้องกันอธิปไตยที่พลเอกณัฐพลได้กล่าวย้ำนั้นถูกต้องแล้วนะครับ แต่ความเข้มแข็งมันไม่ได้มาเพียงเขี้ยวเล็บทางทหารเพียงเท่านั้น แต่ยังมาจากการทูตที่เฉียบคม จากเศรษฐกิจที่มั่นคง และที่สำคัญที่สุดก็คือ ความเป็นปึกแผ่นของคนในชาติครับ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วในโลกที่เต็มไปด้วยเกมแห่งอำนาจและการหักหลังนั้น สิ่งที่จะปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติไทยเอาไว้ได้ มันไม่ใช่แค่กองทัพที่แข็งแกร่งหรือพันธมิตรที่ยิ่งใหญ่ แต่มันคือสติปัญญา วุฒิภาวะ และความสามัคคีของคนไทย ที่จะยืนหยัดอย่างทนงองอาจท่ามกลางพายุแห่งความขัดแย้ง และพิสูจน์ให้โลกได้เห็นว่า ชาติไทยไม่ใช่ผู้เล่นที่ถูกมองข้ามในเกมกระดานนี้ได้เลยครับ แล้วท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านแหละครับ มีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้าง สามารถแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดอยากจะสนับสนุน Lao Hai Fang ก็สามารถสนับสนุนมาได้ที่ปุ่ม Super Chat หรือหมายเลขบัญชีที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ ผมในนาม Lao Hai Fang ขอขอบพระคุณอย่างสูงครับ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก อีกทั้งดวงพระวิญญาณของพระบรมกษัตราธิราชแห่งสยามประเทศ โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขสมปรารถนาทุกประการ ร่ำรวยเงินทอง และมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยกันทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ